วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถครูซเซอร์ที่ผสมผสานความหรูหราและสมรรถนะระดับสูงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นั่นก็คือ Yamaha Star Eluder รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นการกลับมาของโมเดลที่หลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและขุมพลังที่ทรงพลัง Yamaha Star Eluder 2026 พร้อมแล้วที่จะพาคุณออกเดินทางสู่ถนนที่ไกลสุดขอบฟ้า เมื่อพูดถึงดีไซน์ภายนอก Star Eluder 2026 มาในสไตล์ biker ที่ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ Star ไว้อย่างครบถ้วนตั้งแต่แฟริงหน้าขนาดใหญ่พร้อมกระจกบังลมที่ปรับระดับได้ ไปจนถึงตัวถังทรงยาวพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว การใช้วัสดุพรีเมียมในการตกแต่งตัวรถให้ความรู้สึกหรูหราแบบทัวริงไบค์ระดับบน โคมไฟหน้าคู่เลดรูปแบบใหม่ให้ทั้งความสว่างและดีไซน์ล้ำยุค มาพร้อมไฟ Daylight DRL ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่กลางวัน ด้านท้ายรถ Star Eluder ยังคงรูปแบบกระเป๋าสัมภาระคู่ขนาดใหญ่ติดตั้งแนบกับตัวรถอย่างสวยงาม พร้อมไฟท้ายแบบเลดทรงเรียวยาวที่ให้ทั้งความปลอดภัยและความหรูหรา ฝากระเป๋าสามารถเปิดปิดได้ง่าย และมีระบบล็อกไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ USB และปลั๊กไฟ 12V สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ระหว่างเดินทาง ในด้านของสมรรถนะ Yamaha Star Eluder 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 1,854 ซีซี หรือประมาณ 1.9 ลิตรที่ให้แรงบิดมหาศาลถึง 170 นิวตันเมตรที่รอบต่ำทำให้การเร่งแซงหรือขึ้นเขาทำได้อย่างง่ายดาย ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ slipper clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดแรงกระชากขณะลดเกียร์ ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันช่วยรักษาอุณหภูมิเครื่องยนต์ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในระยะทางไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพแบบ telescopic ขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังเป็นแบบ monoshock ปรับระดับได้ช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดีแม้บนถนนขรุขระ ล้อหน้าขนาด 18 นิ้วและล้อหลัง 16 นิ้วหุ้มด้วยยางแบบทัวริงที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS แบบ Dual Channel เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ ด้านระบบความปลอดภัย Star Eluder 2026 มาพร้อมระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control ที่สามารถปรับระดับได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ รวมถึงระบบ Cruise Control สำหรับการเดินทางไกลที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องเร่งเครื่องตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Key พร้อมปุ่มสตาร์ทรถแบบไร้กุญแจเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยอีกระดับ ในส่วนของเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย Yamaha ได้ติดตั้งหน้าจอสัมผัส TFT ขนาด 7 นิ้วพร้อมระบบนำทาง GPS Bluetooth วิทยุและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha Ride Control ที่สามารถปรับการตั้งค่ารถและดูข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Yamaha Music Division ให้คุณเพลิดเพลินกับเสียงเพลงระหว่างทางไม่ว่าจะขับขี่เดี่ยวหรือมีผู้โดยสาร สำหรับราคาจำหน่าย Yamaha Star Eluder 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 บาทถึง 1,50,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและสีที่เลือก โดยมีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งสีดำด้าน น้ำเงินเข้มเมทัลลิก และแดงไวน์พรีเมียมซึ่งตอบโจทย์ทั้งสายคลาสสิกและสายโมเดิร์น สุดท้ายนี้หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในการเดินทางบนทางหลวงยาวไกล ต้องการรถที่ให้ทั้งความสะดวกสบาย ความทรงพลังและภาพลักษณ์ที่โดดเด่น Yamaha Star Eluder 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม มันคือการผสมผสานระหว่างความล้ำยุคและจิตวิญญาณขององค์การขับขี่ในแบบครูซเซอร์ที่แท้จริง ถ้าคุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่บนท้องถนน Star Eluder พร้อมแล้วที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณในทุกเส้นทาง